เฮ้ย ผมพบอาหาร สำหรับลดต้นทุนปลาโดยบังเอิญอ่ะเหมือนกับเซอร์นิวไอแซคนิวตันเลยอ่ะที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้ก็ผลไม้สุดยอดเป็นอาหารปลาชั้นดีเลยสุดยอดไหมล่ะ สวัสดีครับวันนี้ช่องเกษตร Happy นะครับเกษตร Happy อ่าผมเกษตรอ๋องนะครับจะมา <coughs> แบ่งปันความรู้นะครับ อ่าเกี่ยวกับการ เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชนะครับ ก็คืออีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากลดต้นทุน อาหารปลานะครับอ่านี่ครับวันนี้เราจะมาแนะนำนี่เลยครับ นี่คือต้นอะไรครับ ต้นตะขบหรือว่าภาษาอีสานเขาเรียกทางบ้านผมเรียกตะกบนะครับตะกบนะครับ จะเป็นลูกอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะมีหลายรุ่นครับลูกสุกก็มีนะครับ ก็จะสุกเป็นรุ่นๆไปนะครับมีลูกสุก ครับ อ่า วิธีลดอาหารปลาง่ายๆง่ายแบบสุดๆเลยนะครับ ก็คือครับ ปลูกไว้ ตรงริมสระอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับ นี่สระสระผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะปลูกไว้ริมสระอ่าอันนี้สระนะครับ เวลาตะขบสุก ตะขบสุกเขาก็จะหล่นลงนะครับหล่นลงปลาเขาจะกินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการลดต้นทุนอาหารปลานะครับ เขาจะชอบมากเลยครับ อันนี้เก็บมาได้เยอะเลยครับลูกสุกครับเขาจะเป็นหลายรุ่นนะครับตะขบเป็นอยู่ตลอดเลยนะครับออกลูกอยู่ตลอดเลยครับ เป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะครับ ก็มีอ่า น้ำตาลนะครับมีคาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับปลากินพืชนะครับอันนี้ปลาจะโตไวมากนะครับ อ่าอันนี้ผมทดลอง เจอประสบการณ์ด้วยตนเองครับพอดีเห็นตะขบหล่นลงสระนะครับ ก็เลยเห็นปลามากินนะครับเห็นปลามากิน ก็เลยอยากมาแบ่งปันความรู้นะครับอ่านี่ครับตะขบที่เก็บมา อ่าผมก็จะโยนให้ปลานะครับ นี่ครับวิธีง่ายๆครับเป็นภูมิปัญญานะครับเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาก็ได้นะครับอ่าต้นตะขบนะครับตอนนี้ผมปลูกไว้สองต้นนี่ครับ สองต้นนี่ครับเขาจะออกลูกตลอดครับนี่ลูก ตลอดเลยนะครับ นี่ ลูกสีแดงแล้วก็ลูกเล็กๆก็จะเป็นหลายๆรุ่นนะครับ เป็นหลายๆรุ่น อ่าต่อกันมาครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนเลี้ยงปลากินพืชนะครับปลานิลปลาตะเพียน ทุกอย่างนะครับที่เป็นปลากินพืชนะครับเขาก็จะชอบกินนะครับทำให้ปลาโตไวแข็งแรงนะครับ ครับผม สำหรับเรื่องอาหารปลาแบบลดต้นทุนนะครับแบบง่ายๆครับก็ก็อีกเป็นตัวหนึ่งวิสำหรับทางเลือกนะครับทางเลือกสำหรับเกษตรกรนะครับ ครับ สำหรับตะขบนี้ก็สุดยอดจริงๆนะครับเป็นอาหารปลาชั้นดีเลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมเอาไปลองทำเองได้เลยนะครับครับ ก็ หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับอาหารลดต้นปลาไอ้ลดต้นทุนสำหรับอาหารลดต้นทุนปลาครับก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแค่นี้เกษตรกรก็ happy แล้วครับ happy ปี้ปี้แล้วครับขอบคุณ
โห นี่จะปี้ไปไหนเยอะจังนะปี้